นี่ค่ะ
เนี่ย ตอนนี้เรา
ตอนนี้ ขั้นที่เท่าไหร่ขั้นที่สอง
ขั้นที่สองเราขึ้นรถเมล์ครั้งที่สองแล้วค่ะ
อ่า
ตอนครั้งแรกเราขึ้นรถเมล์แล้วก็มาขึ้นลิฟต์แก้ว
ค่ะ
ขึ้นลิฟต์แก้วแล้วเราก็มาขึ้นรถเมล์
10 นาที
เราก็มาถึงชั้นนี้นี่ยังไม่ถึงเขาอวตารนะคะ
ค่ะ
มายากมาก
อันนี้แค่น้ำจิ้ม
ดูด้านหลังค่ะดูด้านหลังค่ะ
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
อันนี้แค่น้ำจิ้มนะคะยังไม่ถึงขั้นเขาอวตาร ดูวิวเลยนะคะ 3,103 แท่งค่ะที่ฉายในหนังเรื่องอวตา
ปตา
รต้องมาเที่ยวนะคะเพิ่นบอกว่าภูเขาที่นี่สวยที่สุดในโลกค่ะในโลกนะคะ
ค่ะ
ลิฟต์แก้วก็แค่หนึ่งนาทีหนึ่งวิ
ต้องมา
หนึ่งวิ
เดี๋ยวคุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
ตอนนี้นะคะนี่ยังไม่ถึงเขาอวตารนะคะเขาบอกว่าแต่ Amazing Amazing แตงที่เนี่ยค่ะใหญ่ยาวมากเลยค่ะแล้วมันเย็นด้วยมันเย็น
อืม มีแหง
แล้วกินไปแล้วมันก็มีแรงเดินนะคะ
อืม
มันเย็นมันไม่เหมือนแตงบ้านเรานะบ้านเรามันไม่เย็นเนาะ แล้วยาวด้วย
เพราะแตงจีนหรือแตงญี่ปุ่นไม่รู้
แตงญี่ปุ่นเขาบอกว่าแตงญี่ปุ่นนะแต่อยู่ประเทศจีนนะคะ
อืม
ท่านดูวิวข้างล่างเนี่ยค่ะ สวยมาก
อืม
ประเทศจีน Amazing มากค่ะจางเจียเจี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขาอวตารนะคะ
อืม
เย็นมากเลยนะคะอากาศเย็นลมพัดเย็นเยือกเลยนะคะ
ลมพัด ค่ะ
เนี่ยค่ะ
เย็นไม่ใช่เย็นอันนั้นนะมันเย็นรู้สึกเย็นแบบสบายเนาะ
สวยมาก เย็นสบายแบบ
ไม่ได้เย็นแสบๆนะ
ใช่
เย็นแบบเย็น
คือแบบ
เย็นธรรมชาติ
ใช่แล้วเนี่ย
มัน
ถ้าท่านไม่มาท่านจะไม่ได้กิน
อ๋อเขาเรียกว่าอะไรนะ
เย็นสบาย
ธรรมชาติภาษาอังกฤษว่าอะไร
โอ้ no no no
Nature nature
เออ
nature nature
ต้องมากินเนี่ยค่ะ แตงยาวมากอ่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เรามานั่งรอแล้วนะคะเพราะว่า เราหมดสภาพแล้วค่ะ
แบตสำรองจะหมดแล้วค่ะ
แบตเราหมดแล้วค่ะตอนนี้นะคะ ไปไม่ไหวแล้วค่ะ ต้องมานั่งรอแล้วนะคะ เขาอวตารเปิ้ลขอบอกเลยค่ะว่า Amazing มากๆนะคะ มาเที่ยวนะคะ
ค่ะ
คุณจะไม่ผิดหวังเลยค่ะ แบบว่า
ค่ะ
มันสวยมาก
ค่าขึ้นอุทยานเท่าไหร่นะ
3,600 นะคะ
คุ้มเนาะ
ค่าเนี้ยจะไม่รวมอยู่ในทริปนะคะอย่าไม่อยู่ในทริปทัวร์นะคะ
ค่ะ
เราต้องมาซื้อเพิ่มเอาเองนะคะ
ค่ะ
3,600 บาทนะคะ
ค่ะ
สำหรับเขาอวตารแต่เปิ้ลบอกว่าคุ้มมาก เพราะว่าอะไรคุณติ๋มกว่าจะขึ้นมาเนี่ย
มัน ค่ะ
มันยากไหม
ยาก แล้วก็
มารถอะไรก่อน มารถเมล์ก่อน
มารถเมล์
แล้วต้องมาขึ้นรถลิฟต์แก้ว
มารถเมล์ประมาณ 20 นาที
20 นาทีแล้วมาขึ้นลิฟต์แก้วอีก
สูงที่สุดในโลก
สูงที่สุดในโลกเลยนะคะ ลิฟต์แก้วของเขาอวตารนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็พัก
พอ พัก แล้วก็มา
ที่พักรถแล้วก็ขึ้นรถอีก
ขึ้นรถเมล์อีกรอบหนึ่งค่ะ
10 นาที
10 นาทีถึงจะมาถึงตรงบริเวณเขาอวตาร
ค่ะ แล้วก็พอ 10 นาทีปุ๊บ เราก็เริ่มเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ ถ้าใครที่มา
ค่ะ
เพราะว่าห้องน้ำตรงนี้จะเป็นห้องน้ำสุดท้ายที่
ที่จะมีแล้ว
เรา ที่จะมีแล้วเราเข้า ตรงนั้นน่ะจะเป็นที่เราเดินวนรอบทั่วเขาเลยนะคะ
ทีนี้เราก็จะวนดู นี่เราวนมาจนหมดแล้วค่ะ
ค่ะ
เราตอนเราไม่ไหวแล้วค่ะ
ค่ะ จ้ะ
เราต้องมานั่งรอแล้วนะคะตอนนี้
อันนี้จะเป็นจุดสามแยกค่ะ จุดสามแยกที่จะไปที่ศาลาประชาคมหรือว่าที่ขึ้นรถกลับเนาะ
เนี่ยค่ะ
เออเรา
ค่ะ เนี่ยเรามานั่งรอแล้วค่ะ
ไปไม่ไหว
คุณไกด์เรามาแล้วนะคะ
ไกด์รูปหล่อ
คุณ ไกด์ประเทศจีนพูดภาษาไทยชัดมาก
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะน่ะ
ตอนนี้กำลังต้องการ ผู้หญิงเมียอีกสองค่ะ ตอนนี้มีสองแล้ว
<laughs> นะคะ คุณไกด์ประเทศจีนนะคะคุณตะวันนะคะ
ค่ะ คุณไกด์มาแล้วนะคะ
แบบพูดไทยชัดมาก
พูดไทยชัดมากนะคะ ตั๋วไม่ได้เลย
ค่ะ
ตั๋วไม่ได้
ตัวไม่ได้เลยนะคะรู้ทุกอย่างเลยนะ
เออตั๋ วกินตับบ่ได้เด้อ
แม้แต่ปลายหวีเหี่ยวยังรู้เลยนะ <laughs>
<laughs> เดี๋ยว
อันนี้ Amazing กว่านะคะ
เออ เดี๋ยวเรา
<laughs> อันนี้พี่นัทเราจะกลับแล้วค่ะ
กลับกันแล้วนะ
ตอนนี้เรามานั่งพักแบตหมดค่ะแบตหมด
หมดค่ะ ตอนนี้กำลังชาร์จแบตอยู่นะคะ
<laughs>